ว่า มีผู้ต้องขังที่มาจากต่างประเทศเนี่ยก็ให้ดูแลเป็นพิเศษเพราะว่า มัน
พี่
เชื้อ
หนีบดิหนีบดิ
ติดมาหรือไม่อย่างไรให้มีโดยการคัดกรองต่างๆแล้วเนี่ย
หนีบขา
และในขณะนี้ มาตรการในเรื่องของการเยี่ยมอย่างใกล้ชิดเนี่ยเราก็เลิกไปชั่วคราวเลยไม่ให้มีการเยี่ยมใกล้ชิด การเยี่ยมตามปกติเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ว่า ผู้ต้องขัง กับญาติเนี่ยเขาอยู่ห่างกันนะครับและการพูดคุยโดยใช้ โทรศัพท์พูดคุยกันเนี่ยมันก็เลยไม่น่ากังวลอะไรนักแล้วก็ ญาติที่ไปเยี่ยมเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากหรือ ดูแลให้ครบถ้วนและส่วนของหน้ากากเนี่ยของราชทัณฑ์ก็ ทำนะครับมีทั้งแจกจ่ายมีทั้งจำหน่ายนะครับในเรื่องเป็นหน้ากากทางเลือกของผู้คนปกติ วันนี้เนี่ย นักโทษหรือผู้ต้องขังเนี่ยยังไม่มีใครเจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วยตรงนี้เพราะว่าเราระมัดระวัง ผมเข้าใจว่า ผู้ต้องขังซึ่งอยู่ใน บริเวณที่ปิดอยู่แล้วเนี่ยจะดูแลง่ายกว่า พี่น้องประชาชนที่เคลื่อนไหว ไปมานะครับตรงนี้ก็
อืม
คิดว่าถ้าจะติดกันเนี่ยมันก็คงหลังจาก ส่วนอื่น
อืม
หลังจากประชาชนในส่วนอื่นๆครับ
แล้วตอนนี้ฮะทางผู้ต้องขังอะฮะมีการช่วยผลิตหน้ากากผ้าได้มากน้อยแค่ไหนอะครับ
ก็เราทำได้เดือนละประมาณ1 ล้านชิ้นนะ1 ล้านชิ้นเป็นการตัดเย็บแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ได้รายงานที่ประชุม รายงานท่านนายกไปว่า ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็จะ ผลิตได้ประมาณ1 ล้านชิ้นแล้วก็มีการจำหน่ายออกไปเรื่อยๆแล้วก็มีการ แจกจ่ายไปบางส่วนนะครึ่งๆกันและในส่วนเดือนหน้าถ้ายังมีความต้องการอยู่เราก็จะผลิตไปเรื่อยๆเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ย78 เรือนจำเนี่ยจะได้ประมาณ 45,000 กว่าชิ้นต่อวัน
ต่อวัน
ครับ
แล้วตอนนี้ฮะเหมือนกระแสเรื่องโควิดเนี่ยฮะ ประชาชนโจมตีรัฐบาลมากอะฮะเหมือนกับไม่เชื่อมั่นรัฐบาลเงี้ยเราจะ ทำอย่างไรอะครับ
ผมดูแล้วมันเป็นวันต่อวันที่บางช่วงเนี่ย ในช่วง ที่มีผีน้อยหรือมีแรงงาน ไทยไปทำงานต่างประเทศที่จะกลับมาเนี่ยเราก็วิตกกังวลกันนะครับแต่ว่าเวลาเขากลับมาแล้วเนี่ยกลับไปอยู่บ้านไปต่างจังหวัดเนี่ยกลับมีผู้คนที่ติดเชื้อจาก นัก แรงงานหรือผีน้อยเนี่ย ไม่มากนะครับไม่มาก กับตรงกันข้ามกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็ตามปกติเราคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่ามันก็พากันไปติดอย่างคนไปดูมวยบ้างไปดูกีฬาอะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่ง ความคาดหวังหรือความเข้าใจในตอนแรกเนี่ยเรากลัว คนไปทำงานแต่คนไปทำงานเขาไปทำงานเขาไม่ได้ไปเที่ยว ไปเตะที่ไหนอย่างไรพบปะผู้คนน้อยว่าเป็นการไปทำงานมันไม่ได้ ไปสวนเสเฮฮาหรือว่าไปดื่มไปเที่ยวอะไรเงี้ย มันก็เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปแต่ละวันนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปให้คะแนนสอบได้สอบตกเลยนะมาช่วยกันวันนี้เนี่ยเราจะต้อง เรียนกัน ทางการสื่อสารนะทางบ้านนะเรียนอยู่บ้านนะหรือโรงเรียนหรือสถาบันหรือมหาลัยต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีมาตรการอะไรต่างๆที่ออกมาผมก็ขอให้ฟัง
อือฮึ
ท่านนายกจะ เคาะกันในวันนี้ไม่ได้ช้าเกินไปนะครับสถานการณ์อะไรต่างๆมันก็เป็นอย่างที่ผมว่า เราวิตก คนไปทำงานต่างประเทศอย่างจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเราก็ไปคุมกัน ผู้คนที่ไปทำงานแล้วกลับมาปรากฏว่าเขาไม่ป่วยแต่ไม่ป่วยไอ้คนไปดูมวย
อืม
มาดูมวยแล้วกลับไปอยู่บ้านก็พากันไปติด ที่โรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันเป้าหมาย ของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเขาก็อาจจะมี แนวทางที่ชัดเจนขึ้นครับ
รัฐบาลจะผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ใช่ไหมตอนนี้มีหลายเรื่องเข้ามาพร้อมๆกันเลย
ครับครับก็ต้องทำงานกันหนักๆ
กรณีที่ฝ่ายค้านนะฮะเขาเสนอขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อเอาปัญหามาพูดคุยในสภาครับ
<laughs> ก็สภาก็อย่าไปรวมกันเยอะนะครับไปรวมกันเยอะเดี๋ยวก็ติดกันไปในสภาอีกไม่รู้ใครเป็นใครก็ เพลาๆไปสักระยะเวลาหนึ่งผมคิดว่าถ้ามัน ดูเบาแล้วก็เปิดได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไม่เปิดแต่ว่าตอนนี้ถ้าเปิด ประชุมสภามีคน500คนไปรวมกันอยู่ที่เดียวรัฐบาลไม่ต้องการให้คนไปชุมนุมกันมากอยู่แล้วในขณะนี้กลัวมันจะติดต่อกันไปนะครับ
ก็คือแนวทางของพรรคพลังประชารัฐก็คือไม่เห็นควรให้เปิดตอนนี้
อย่าเพิ่งไปเปิดเลยนะครับผมก็ไม่เห็นเพราะว่าไปเปิดไปชุมสภาผมเป็นสสด้วยเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่ากลัวนะครับ วันหนึ่งเราทำงานเสร็จก็รีบกลับบ้าน ไม่มัวไปดื่มไปเที่ยวไปอะไรมันน่ากลัวนะครับบ้านใครบ้านมันดีกว่า โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ